ในทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือน ชาวไทยทั่วประเทศต่างเฝ้ารอคอยช่วงเวลาสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็น วันแห่งความหวัง เพราะเป็นวันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า หวย ซึ่งถือเป็นการลุ้นโชคที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และในวันนี้งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่บรรยากาศแห่งความตื่นเต้นกลับมาอีกครั้ง การถ่ายทอดสดจากกองสลากที่มีสื่อชื่อดังอย่าง Thairath News ร่วมรายงานสดแบบเรียลไทม์ผ่านทางโทรทัศน์และออนไลน์ ได้กลายเป็นเวทีที่ทุกสายตาของคนไทยจับจ้องไปยังหมายเลขที่จะพลิกชีวิตใครหลายคนในพริบตาเดียว เช้าวันนี้ตั้งแต่ยังไม่ถึงช่วงเวลาออกสลาก บรรยากาศในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเต็มไปด้วยความคึกคัก บรรดาแผงขายลอตเตอรี่คงคึกคักมาตั้งแต่ก่อนวันออกรางวัลแล้ว แต่พอถึงวันจริงความตื่นเต้นยิ่งทวีคูณ ผู้คนต่างพากันหยิบสลากที่ตัวเองซื้อเก็บไว้ขึ้นมาพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มองเลขที่หวังว่าจะกลายเป็นรางวัลใหญ่ในงวดนี้ บางคนถึงกับถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเพื่อลุ้นพร้อมกับเพื่อนฝูงหรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อแชร์บรรยากาศร่วมกัน ขณะที่บางคนก็เลือกที่จะนั่งรอเงียบๆหน้าโทรทัศน์หรือจอมือถือเพื่อติดตามการถ่ายทอดสดจาก Thairath News เมื่อเวลาใกล้เคียงบ่าย 2 โมงตรง เสียงดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การถ่ายทอดสดเริ่มดังขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนใจเต้นแรงเพราะรู้ว่ากำลังจะได้รู้ผลชะตากรรมว่าตัวเองจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่หรือไม่ พิธีการถ่ายทอดสดของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงเต็มไปด้วยความเป็นระเบียบ มีคณะกรรมการสักขีพยานผู้ควบคุมลูกบอลสุ่มและพิธีกรที่ประกาศเลขด้วยเสียงที่ชัดเจน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้โปร่งใสและยุติธรรมที่สุด ภาพการถ่ายทอดสดที่ฉายออกมาจากห้องออกรางวัลแสดงให้เห็นลูกบอลหมายเลขถูกบรรจุลงไปในอุปกรณ์สุ่มและค่อยๆหมุนวนออกมาพิธีกรประกาศตัวเลขทีละหลักอย่างชัดเจน ในทุกครั้งที่ตัวเลขถูกอ่านออกมาผู้ชมหลายล้านคนต่างรีบก้มลงมองสลากในมือของตัวเองทันที บางคนเฮด้วยความดีใจเพราะถูกรางวัลเล็กๆ บางคนถอนหายใจยาวเมื่อเลขไม่ตรงแม้แต่ตัวเดียว แต่สิ่งที่เหมือนกันคือบรรยากาศการลุ้นที่ทำให้คนทั้งประเทศมีความรู้สึกเดียวกันในช่วงเวลาเดียว การถ่ายทอดสดครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของสื่ออย่าง Thairath News ที่ไม่ได้ทำหน้าที่แค่เพียงถ่ายทอดตัวเลขรางวัลเท่านั้น แต่ยังรายงานบรรยากาศตามพื้นที่ต่างๆ เช่นตลาดนัดร้านขายลอตเตอรี่หรือแม้แต่บ้านของผู้ที่เคยถูกรางวัลใหญ่ในอดีต เสียงสัมภาษณ์ของแม่ค้าพ่อค้าและประชาชนทั่วไปถูกนำมาผสมผสานเพื่อให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างคนไทยกับการเสี่ยงโชคที่สืบทอดมาหลายรุ่น สำหรับรางวัลที่ทุกคนเฝ้ารอมากที่สุดคงหนีไม่พ้นรางวัลที่ 1 ซึ่งมูลค่า 6 ล้านบาทต่อ 1 ใบและหากใครโชคดีมีหลายใบก็จะได้ทวีคูณขึ้นไปอีก หลายครั้งที่มีข่าวผู้ถูกรางวัลกวาดไป 10 ใบ 20 ใบจนกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เรื่องราวเหล่านี้จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจและเป็นเหตุผลว่าทำไมสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงมีเสน่ห์และดึงดูดใจผู้คนไม่เสื่อมคลาย อย่างไรก็ตามแม้หลายคนจะหวังรางวัลใหญ่ แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่พอใจเพียงการถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือ 3 ตัว เพราะถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแบบทันตาเห็น แต่ก็ช่วยให้มีกำลังใจหรือมีเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันหลายครอบครัวมักจะรวมตัวกันนั่งดูถ่ายทอดสดพร้อมหน้าและช่วยกันลุ้น ถือเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในบ้านให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ในระหว่างการถ่ายทอดสดยังมีบรรยากาศที่แทรกความสนุกสนาน เช่นการแสดงดนตรีพื้นบ้านการพูดคุยของพิธีกรที่ช่วยคลายความตึงเครียดให้กับผู้ชม หรือแม้กระทั่งการรายงานข่าวเสริมเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ผู้คนมักเดินทางไปขอโชคลาภก่อนวันหวยออก สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนสีสันที่ทำให้การถ่ายทอดสดไม่ได้มีแค่การอ่านตัวเลข แต่ยังเป็นประสบการณ์ร่วมที่คนไทยได้สัมผัส เมื่อรางวัลต่างๆถูกประกาศไปทีละรางวัลผู้ชมบางส่วนก็ค่อยๆปิดโทรทัศน์หรือออกจากการถ่ายทอดสด เพราะรู้ว่าเลขของตนไม่ตรงแน่นอนแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายล้านคนที่ยังจับสลากในมือแน่นเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ที่สุด จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาสำคัญที่พิธีกรประกาศรางวัลที่หนึ่งเสียงเฮดังขึ้นจากหลายพื้นที่ในประเทศเพราะมีผู้โชคดีที่ถูกรางวัลจริงๆ ขณะที่ในอีกหลายบ้านก็อาจมีความเงียบงันปกคลุมไปชั่วคราว ก่อนที่เสียงหัวเราะและคำพูดปลอบใจจะดังขึ้นมาแทน เพราะแม้จะไม่ถูกรางวัลแต่ก็ยังมีงวดหน้าเสมอ สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากทุกงวดขององค์การออกสลาก จะมีเรื่องราวตามมามากมายทั้งข่าวคนถูกรางวัลที่กลายเป็นเศรษฐีใหม่ เรื่องราวของผู้คนที่นำเงินไปทำบุญ สร้างวัดสร้างโรงเรียนหรือใช้หนี้สินที่ติดค้างมานาน รวมถึงข่าวผู้ที่พลาดหวังแต่ก็ยังคงยิ้มสู้พร้อมกับคำพูดที่ว่า ไม่เป็นไรงวดหน้าค่อยว่ากัน ประโยคนี้กลายเป็นประโยคอมตะที่สะท้อนถึงความหวังใหม่ที่ไม่มีวันดับของคนไทย การถ่ายทอดสดโดย Thairath News งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 จึงไม่ใช่เพียงแค่การประกาศผลรางวัล แต่ยังเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมความเชื่อและความหวังของผู้คนในสังคมไทย ความนิยมที่ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ทำให้การรับชมไม่ได้จำกัดอยู่แค่หน้าจอโทรทัศน์เหมือนในอดีต แต่สามารถดูได้จากทุกที่ทุกเวลา ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ตามเพจข่าวที่ถ่ายทอดสดไปพร้อมกัน สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อสลากในงวดนี้ หลายคนก็มักจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการทายเล่น สนุกสนานกับเพื่อนๆ หรือแชร์ประสบการณ์การเสี่ยงโชคของตนเองในอดีต ทำให้บรรยากาศการถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งกลายเป็นสิ่งที่มากกว่าการลุ้นเงินรางวัล แต่เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมร่วมกัน ในท้ายที่สุดการถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ยังคงตอกย้ำว่าการเสี่ยงโชคเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยและจะยังคงอยู่ต่อไปอีกยาวนาน ไม่ว่าผลรางวัลจะออกมาเป็นเลขใด ไม่ว่าคุณจะถูกรางวัลหรือไม่ความหวังและความสุขเล็กความสุขเล็กที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆขององค์การถ่ายทอดสดก็เพียงพอที่จะสร้างสีสันและกำลังใจให้กับชีวิตในทุกงวด